สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูกนกจะ มา เรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ ศาสตร์พระราชาค่ะ หลักการทรงงานของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 23 ข้อนะคะ มีอะไรกันบ้าง เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ครูอยู่ที่ป่าไผ่ค่ะ อันนี้เป็น ไผ่ เลี้ยงนะคะ ลำต้นสูงมีหน่อ นะคะ ซึ่งไผ่ชนิดนี้ขยายพันธุ์โดยการ ปักชำกิ่งก็ได้ค่ะ แยกหน่อแยกกอ หรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เมล็ดนำไปเพาะได้ เรามาสู่เรื่องการเรียนเรื่องศาสตร์พระราชา 23 ข้อ ชุดที่ 1 นี้ครูจะบอก เฉพาะเป็นข้อๆไปนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เห็นดอกไผ่ไหมคะ ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ เหมือนอย่างการที่เราจะปลูกไผ่นี้นะคะ เราก็ต้องมีความรู้เรื่องไผ่นะคะว่า ขยายพันธุ์แบบไหนนะคะ มีอายุการเก็บเกี่ยวกี่วัน ไผ่ชนิดนี้ ชอบ ธรรมชาติแบบไหนนะคะ หน่อจะออก อายุกี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ คือทุกเรื่องเราจะต้องศึกษาข้อมูลนั้นให้เข้าใจและชัดเจนนะคะ เหมือนนักเรียนเรียนหนังสือนะคะ เรียนเรื่องอะไร หนูก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะคะว่า วิชานั้นๆ คุณครูให้หนูทำเรื่องอะไรนะคะ เมื่อหนูเข้าใจโดยถ่องแท้แล้ว หนูก็จะสามารถทำงานนั้นสำเร็จรุ่ร่วงไปได้เป็นอย่างดีนะคะ หนูก็จะเรียนรู้อย่าง มีความสุขนะคะ ศาสตร์พระราชาข้อที่2นะคะ ระเบิดจากข้างใน นะสิ่งนี้แหละที่ครูต้องการลูก ความรู้ทุกคนมีหมดนะคะ เพียงแต่ใครจะมี ความรู้มากความรู้น้อย ใครจะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมไหม นะคะ ศึกษาค้นคว้า มามากน้อยแค่ไหน เหมือนที่ครูให้หนูทำคลิปเห็นไหมคะ บางคนทำออกมาแล้วเป็นธรรมชาติมาก ที่หนูทำคลิปเรื่องการแนะนำพันธุ์พืชนะคะ เอาสิ่งที่หนูมีออกมานะคะ ชุดที่1นี้ เราเรียนรู้กัน 2 ข้อพอนะคะ เดี๋ยว อีก 21 ข้อที่เหลือ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับครูในชุดต่อไปค่ะ